สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่น่าจะเป็นกระแสอยู่ขณะนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเกม Sleep Tight
Have you any idea why?
Sleep Tight ครับก็เป็นเกมแนวการ์ดเกมนะครับ ที่เราจะรับบทเป็นเด็กนะครับ แล้วก็นอนหลับและจะดันไปหลับแล้วไปโผล่ในมิติของ Sandman ครับ และ Sandman เนี่ยไม่ยอมให้เราตื่นครับ Sandman ต้องการจะสูบวิญญาณเราจนกว่าเราจะตายแล้วก็หลับ ไปตลอดกาลนะครับผม แต่ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว semi co-op นะครับ ไม่เชิงอะหลักๆแล้วแต่ละคนก็พยายามเอาตัวรอดนั่นแหละ แต่มันจะมีการที่แบบแกล้งเพื่อนด้วยนะ เพราะว่าบางทีเราแกล้งเพื่อนเราได้ผลประโยชน์ไงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการที่ hidden identity ด้วยอ่ามีบางคนอาจจะกลายเป็นพวกของ Sandman นะครับ แล้วก็พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยนอนหลับไปตลอดกาลแล้วเขาก็ตื่นอยู่คนเดียวนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก เรามาดูเกมนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมี deck อยู่ สาม deck ให้แต่ละคนเนี่ยมันเป็น deck ที่เล่นด้วยกันแหละนะครับ แล้วก็จะมี first player token นะครับ แล้วก็จะมี soul fragment นะครับผมอ่าซึ่ง soul fragment เริ่มมาเนี่ยจะมีคนละ สาม soul fragment นะครับ จากนั้นครับเราก็จะจั่วการ์ด action ครับ คนละเจ็ดใบ อ่าหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแล้วก็เลือก สี่ เก็บไว้อ่ะสมมติผมเลือก สี่ คือเลือกเลยนะ เราก็ดูเอ้ยอยากได้ใบไหนสมมติเอาสี่ใบนี้แล้วกันนะครับ ใบที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ครับ เราก็จะกลับไปสับในกองการ์ด action เหมือนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนจะได้อย่างนี้นะ การจินตนาการเราแล้วกันว่าเล่นกี่คนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นต่ำกว่า สี่ คนมันจะมีเอาการ์ดบางใบออกเลยนะครับ ก็ลองไปดูในคู่มือดูแล้วกันนะครับ phase เกมนี้ก็ง่ายมากนะครับ ใน phase แรกเนี่ยทุกคนก็จะเปิดการ์ดนี้คนละหนึ่งใบครับ จะเป็นการ์ดที่บอกว่าเฮ้ยเราไปฝันอยู่ที่ไหนนะครับอ่าเป็น location ความฝันนะครับ คนละหนึ่งใบนะ อันนี้สมมติคนทางซ้ายคนทางขวาผมเล่นด้วยอ่ะผมก็เปิดคนละหนึ่งใบนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูว่าเราได้ soul เท่าไหร่จากความฝันนั้นๆนี้ได้ soul มาสองอันแล้วก็หยิบ soul มาเพิ่มนะครับผมอ่าต่อไปครับเราก็จะได้จั่วการ์ดคนละหนึ่งใบครับการ์ด action นะและเราก็สามารถที่จะทิ้ง soul เนี่ยเพื่อจั่วการ์ดเพิ่มได้นะ อันนี้ผมสามารถทิ้งได้มากสุดตามจำนวน soul ที่ได้จากการ์ดเพราะฉะนั้นผมสามารถทิ้งได้สอง soul เพื่อจั่วการ์ดสองใบครับหรือทิ้งแค่หนึ่ง soul ก็ได้นะสมมติผมทิ้งสอง soul ไปแล้วกัน เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มสองใบนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วครับเราก็จะเลือกเล่นการ์ด action ครับโดยที่ก่อนเล่นการ์ด action เนี่ยเราสามารถที่จะทิ้งการ์ดเพื่อเพิ่ม soul ได้ อย่างเช่นเมื่อกี้ทิ้งทิ้งสองอันเพื่อจั่วการ์ดไหมเราก็อ่ะแล้วเราขอทิ้งสองใบ มากแล้วกันอ่ะทิ้งสองใบนี้แล้วกันนะครับเพื่อเอา soul กลับคืนมาอีกสองอันนะครับทิ้งเท่าไหร่ก็ได้นะเพื่อเพิ่ม soul นะครับโดยที่เราจะไม่สามารถทิ้งจนมี soul เกินเจ็ดอันได้นะครับแต่ soul จะมีมากกว่าเจ็ดก็ได้นะแต่แค่ไม่สามารถทิ้งเพื่อเพิ่ม soul ให้เกินเจ็ดอันได้เข้าใจเนาะนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเลือกเล่นการ์ด action ตามจำนวน soul ที่เรามีนะครับอันนี้คือมันไม่จำเป็นต้องเสีย soul นะแค่เล่นเล่นตามนั้นอย่างเช่น ผมเล่นสองใบนี้แล้วกันนะครับอันผมมีอยู่ห้า soul อันนี้คือสามกับสอง soul นะครับเล่นสองใบนี้เวลาเล่นก็คว่ำไว้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่เวลาเล่นการ์ดเราสามารถที่จะลดค่าร่ายการ์ด action ได้ด้วยนะแต่อันนี้เหมือนในคู่มือบอกว่ามันจะเล่นเราต้องเล่นสามคนขึ้นไปนะถึงจะใช้กฎนี้นะครับก็คืออย่างเช่นนี้เขาบอกว่าจะต้องจ่ายสิบ soul ที่ใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับผมสามารถทำนี้ได้ อ่าเพื่อที่ทำให้การจ่ายสิบ soul เหลือแค่เจ็ด soul เท่านั้นไม่ได้จ่ายโทษทีเป็นแบบขั้นต่ำแบบ soul ที่เราจะต้องมีเพื่อเล่นการ์ดใบนั้นนะครับผมสมมุติผมมีเจ็ด soul เนี่ยผมก็จะเล่นใบนี้ได้เพราะผมอันนี้มีส่วนลดอยู่สามนั่นเองนะครับผมอ่า นี่ก็คือการเล่นแบบมีส่วนลดการ์ดนะครับอย่าลืมนะสามารถทิ้งการ์ดเพื่อเพิ่ม soul ได้ด้วยนะครับอ่าเมื่อเล่นการ์ดเสร็จแล้วสมมติเล่นสองใบนี้นะครับ เสร็จแล้วอ่าทุกคนก็จะวางการ์ด action คว่ำไว้อ่ะคนนี้เล่นใบนี้คนนี้เล่นใบนี้แล้วกันนะครับ เราก็จะเปิดการ์ด Sandman ครับ Sandman จะทำการโจมตีป้างนะครับ Sandman โจมตีที่พื้นหิมะแล้วก็พื้นอ่า พื้นอะไรวะเออขอจีต้องหงายก่อนปึ๊บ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 อ่าแล้ว Sandman ก็ค่อยโจมตีนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ Sandman จะโจมตีได้หนักหน่วงนะครับผมก็คือเขาบอกว่าใครที่อยู่ใน location ที่เป็นหิมะหรือ location ที่เป็นผีเนี่ยเราจะต้องเสียสอง soul แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ครับจะเสียแค่หนึ่ง soul ในที่นี้ผมไม่ใช่ผมก็จะเสียแค่หนึ่ง soul นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็มา resolve การ์ดเอฟเฟกนะครับผมอ่าก็ถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงก็เริ่มจาก first player ก็ได้แล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยคือผมจะไม่โดน น่าน่าจะ cancel น่าจะไม่โดนการ์ดของผู้เล่นคนอื่นอันนี้คือไม่โดนการ์ดผู้เล่นคนอื่นเลยนะครับส่วนนี้ขโมยการ์ดของผู้เล่นคนอื่นหนึ่งใบแบบเลือกได้เลยนะครับอ่าสมมติผมก็ขโมยจากคนทางขวามาหนึ่งใบนะครับอ่าอันนี้ขโมยจากคนหนึ่งใบเลือกได้เลยอ่าสมมติเขาขโมยจากผมแล้วกันอ่าไปหนึ่งใบนะครับส่วนนี้คือโจมตีสามครับมาดูการโจมตีเกมนี้ก่อนนะครับการโจมตีเนี่ยมันจะทำให้ Sandman เนี่ยจะต้องทิ้งการ์ดบนกองนะครับอันนี้สามก็คือ Sandman ก็จะทิ้งการ์ดบนกองไปสามใบทำให้กอง Sandman เนี่ยบางลงนะครับเมื่อกอง Sandman หมดครับ Sandman จะตายนะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยกันลุมตีให้ Sandman ตายก็ได้ถ้า Sandman ตายเนี่ยเราก็จะตื่นทั้งหมดแล้วก็ชนะกันไปทั้งหมดนะครับแต่ถ้าใครตายไปก่อนแล้วนะครับโดนสูบวิญญาณไปก่อนหมดแล้วก็ไม่ตื่นนะนะครับอ่ะเมื่อเสร็จ phase นี้แล้วอ่ะไอ้พวกการ์ดที่เล่นเนี่ยก็จะทิ้งไปนะครับต่อไปก็จะเปิด location ใหม่แต่ละคนก็จะได้อยู่ที่ location ใหม่นะครับแล้วก็มาดูว่าเอ้ยผมได้ soul เท่าไหร่นี่ผมได้ soul มาสองนะครับเราก็หยิบ soul ตามที่ได้นะครับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยเราก็จะเลือกที่จะเอ้ยทิ้ง soul เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มไหมอ่ะจั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบด้วยแล้วก็จะทิ้ง soul เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มไหมสมมุติไม่ทิ้งแล้วกันเราก็เลือกว่าจะเล่นอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมขอเล่นสองใบนี้ละกันปึ๊บอ่าเล่นทีละสองใบเลยความจริงเล่นแค่ใบเดียวก็ได้อ่าเล่นใบนี้ละกันป้องกัน นะครับแต่คนก็จะเล่นการ์ดเล่นการ์ดเล่นการ์ดเสร็จแล้ว Sandman เปิดมาโจมตีป้างอ่ะเปิด Sandman โจมตีป้างนะครับอันนี้ผมต้องเลือกว่าผมจะกัน Sandman หรือกันผู้เล่นนะครับผมกัน Sandman แล้วกันไม่งั้นผมโดนหายไปสอง soul นะครับ อ่าแล้วก็มา resolve ดู resolve การ์ดไปนะครับเนี่ยเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆ Sandman ก็ทิ้งไปการ์ด resolve ก็ทิ้งไปแล้วก็เปิด location ใหม่ไปเรื่อยๆครับจนกว่า soul เราจะหมดถ้า soul เราหมดคือเรานอนหลับไปตลอดกาลก็คือแพ้เกมนั่นเองนะครับส่วนถ้า Sandman ตายเราก็จะชนะครับหรือเราเล่นการ์ดใบนี้ครับคือการ์ดตื่นนะครับผมอ่าเนี่ยเห็นไหมก็คือมันเป็นฝันร้ายครับฝันร้ายตื่นมาน้ำตานองอาบสองแก้มนะครับสองแก้มแดงที่ผ่านมานาฬิกาบอกเวลานะครับอ่าเนี่ยจำเพลงนี้ไว้แล้วกันซึ่งมันคือการ์ดตื่นนั่นเองต้องใช้ต้องสิบ soul เนี่ยใช้สิบ soul หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องมีถึงสิบ soul นะเราแค่มีอันเนี้ยให้ เราไม่จำเป็นต้องจ่ายถึงสิบ soul โทษทีเราแค่มีนะครับหรือถ้ามีการ์ดที่มันช่วยเป็นส่วนลดได้ที่ผมทำให้ดูนะครับก็สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองถ้าเราตื่นเราก็จะออกจากเกมไปเลยออกจากเกมแบบผู้ชนะนะคนอื่นที่ยังหลับอยู่ก็คงหลับต่อไปครับก็ยังต้องดิ้นรนกับ Sandman ต่อไปนะครับก็นอกจากนั้นก็จะมีการ์ดพิเศษมากมายนะครับแต่มันก็จะมีการ์ดการ์ดใบนี้ด้วยการ์ดใบนี้ครับจะเป็น offer จาก Sandman นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจั่วได้การ์ดใบนี้เป็นการ์ด action นะปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเอาขึ้นมือไว้ได้เพื่อให้เรากลายเป็นพวกของ Sandman นะครับแต่ถ้าเราไม่เอาเนี่ยแบบเฮ้ยกูไม่อยากเป็นพวก Sandman เราสามารถเอาการ์ดเนี้ยทิ้งกลับขึ้นมาที่กองเนี้ยแล้วก็สับสับใหม่นะครับแต่เราจะต้องยอมลดหนึ่ง soul ด้วยถ้าเราจะปฏิเสธ Sandman นะครับและเราก็จะมีเป้าหมายใหม่และก็คือว่าพยายามที่จะ ฆ่าทุกคนนะครับทำให้ทุกคนหลับไปตลอดกาลนะครับผมแต่ว่าครับมันก็จะมีใบนี้ด้วยใบนี้นะครับอ่าถ้ามีคนเล่นใบนี้ปุ๊บเมื่อไหร่นะครับเป็นการ์ด action เปิดมาปุ๊บคนที่มีการ์ดใบนี้อยู่บนมือก็ต้องเผยตัวเลยว่าเขาเป็นเป็นลูกน้อง Sandman นะครับก็เอามาหงายข้างหน้าก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย อ่าเราก็จะรู้นะครับว่าเขาคนนี้คอยช่วย Sandman อยู่ซึ่งเป้าหมายของคนนี้คือทำให้ทุกคนตายนั่นแหละนะครับและเขาก็จะชนะไปกับ Sandman แต่ว่าถ้าเกิดว่าใบนี้เปิดหงายมาแล้วครับต่อจากนี้เวลา Sandman โจมตีเนี่ยเขาจะไม่มีวันโดนโจมตีแล้วเพราะเขาเป็นพวก Sandman เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไม่ต้องปกปิดแล้วนะครับแล้วก็ต่อจากนี้ครับเวลาเราใช้การ์ด action เพื่อโจมตี Sandman อย่างเช่นใบนี้นะ Sandman ต้องทิ้งสองใบใช่ไหมคนที่เป็นพวก Sandman จะต้องทิ้งสอง soul ด้วยครับเพราะนั้นเนี่ยการเปิดตัวก็แอบอันตรายนะถ้ามีเพื่อนอยู่เยอะอะไรเงี้ยเพื่อนช่วยกันรุมตีนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะตายออกไปได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจั่วการ์ดใบนี้มาแล้วเราไม่อยากรับ offer เนี่ยเราก็สามารถทิ้งและจั่วใหม่ได้นะครับทำให้เฮ้ยเราไม่อยากเป็นพวกกับ Sandman อะไรประมาณนี้นะครับหลักๆก็เป็นประมาณนี้มันมันเกมที่จะชนะร่วมกันก็ได้ชนะคนเดียวก็ได้คือไม่รู้ว่าใครจะชนะบ้างแล้วแล้วเราแค่พยายามที่จะตื่นนั่นเองนะครับไม่มีนับแต้มไม่มีอะไรนะครับมาดูการ์ด action คร่าวๆกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวการ์ด Sandman เนี่ยมันจะมีใบนี้ด้วยครับจัดว่าโหดอยู่นะครับถ้า Sandman โจมตีมาใบนี้ให้ดูว่าในตานั้นเราใช้การ์ด action ไปทั้งหมดกี่ soul เหมือนผมเนี่ยใช้ไปสี่ soul เนี่ยผมจะหายไปสี่ soul เลยโดนดูดไปนะครับเพราะนั้นอันนี้แอบแนะนำคนเล่นใหม่นะพยายามอย่าใช้การ์ด action แบบให้มันพอดี soul อ่ะถ้ามันพอดี soul แล้วใบนี้โผล่มาเราตายเลยนะอันตรายมากแต่ก็มีการ์ด action ที่เอาไว้ปกป้องป้องกันไอ้การ์ดใบนี้ด้วยนะครับคือการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับทำให้เราไม่โดนนะครับแต่ก็ไม่รู้มันจะออกมาเมื่อไหร่ไงอาจจะใช้วืดก็ได้นะ อ่ะก็จะมี นี่การ์ดของ Sandman แล้วก็จะมีการ์ด Sandman ที่ทำให้เราต้องทิ้งการ์ดด้วยนะครับอยู่นี่อะไรแบบนี้ผู้เล่นทุกคนทิ้งการ์ดหนึ่งใบประมาณนี้ครับทำให้การ์ดผู้เล่นทุกคนไม่มีผลด้วยมั้งวันนี้ไม่แน่ใจฮะคืออย่าต้องบอกว่า การ์ด มันมีบางใบที่ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมบอกเหตุผลใน Final Thought อีกทีนะครับผมมันมีเหตุผลอยู่นะอ่าอันนี้ก็คือทำให้การโจมตีที่เราโดนจาก Sandman ไปโดนคนทางซ้ายแทนอ่าก็ทำให้เราไม่โดนอ่ะเหมือนการป้องกันเลยแล้วทำให้คนทางซ้ายเดือดร้อนแทนเรานะครับผมก็เป็นเกมที่เห็นแก่ตัวไหนที่บอกเป็น semi co-op อ่ะคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้เพื่อนรอดไปด้วยกันกับเราให้หมดอ่ะเราขอแค่เราตื่นก็พอนะครับแล้วก็มาดูว่าใครชนะบ้างอันนี้ก็โจมตีนะครับสามการ์ดของ Sandman แล้วก็ได้หนึ่ง soul นะครับอันนี้ได้สอง soul แต่ว่าอ่า Sandman จะได้เอาการ์ดโจมตีของเขาเข้าไปสับในกองเพิ่มหนึ่งใบเหมือนเลือดเขาเพิ่มอ่ะนะครับผมอ่านี้ตีสามนะครับอันนี้จั่วการ์ดสามเอาการ์ดกลับไปกลับกลับเข้าไปสับในกองสองใบนะครับอันนี้ป้องกันการโดนดูด soul นะครับอันนี้ตื่นอันนี้ป้องกันจากผู้เล่นคนอื่นนะครับมันจะมีการ์ดผู้เล่นคนอื่นแบบการ์ดขโมยการ์ดการ์ดขโมย soul อะไรพวกนี้ครับก็ช่วยได้นะอันนี้ขโมยการ์ดผู้เล่นคนอื่นแบบสุ่มหนึ่งใบนะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะอันนี้ขโมย soul จากคนทางซ้ายนะครับอ่าอันนี้ก็ขโมยอันนี้จั่วสองใบนะครับอันนี้ป้องกันผู้เล่นคนอื่นอันนี้ขโมย soul จากคนทางขวา อันนี้ไม่แน่ใจฮะนะครับต้องไปดูในคู่มือคือความจริงในคู่มือมันก็จะมีบอกการ์ดอยู่นะครับอันนี้ให้เลือกว่าเราจะป้องกันจาก Sandman หรือป้องกันจากเพื่อนนะครับเวลาเปิดออกมาอ่าเนี่ยขโมย soul คนทางซ้ายขโมย soul จากทางขวา อ่า ประมาณนี้มันก็จะซ้ำๆกันนะครับผม ก็แค่นี้แหละนะครับตื่นก็ชนะเลยเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าว่าผมคิดไงกับ Sleep Tight บ้างครับผม โอเคครับก็ขอพูดถึงจุดที่หงุดหงิดก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันพูดง่ายกว่านะครับนั่นก็คือคู่มือนั่นเองนะครับคู่มือเป็นคู่มือที่บอกไม่หมดอ่าทำให้เราไม่สามารถอ่านแล้วก็สามารถเล่นได้อ่าผมต้องไปดูคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งเพื่อไปดูอ่า flow ต่างๆนะครับมีหลายอย่างที่เขาบอกกำกวมทำให้เราสามารถตีความได้มากกว่าหนึ่งอย่างนะครับอีกอย่างนึงที่ผมแค้นมากๆเลยคือเขาไม่มีอธิบายการ์ดครับเขาอธิบายแค่สัญลักษณ์เฉยๆใช่ไหมว่าสัญลักษณ์ไหนคืออะไรซึ่งในการ์ดหนึ่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหลายสัญลักษณ์ซึ่งมันก็มีหลายเกมเนี่ยที่ทำวิธีนี้ครับแต่ว่ามันโอเคบางหลายๆเกมก็ work เพราะว่าสัญลักษณ์อะมันโอเคมันชัดเจนแล้วก็พอมารวมกันโอเคมัน make sense สามารถเข้าใจได้นะครับแต่กับเกมนี้มันไม่อ่ะมันมันเขาใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งกับแทนหลายอย่างกลายเป็นว่าเขา specific แค่อย่างเดียวอ่ะแต่ว่า แต่ว่าบางใบมันไม่สามารถ อ้างอิงจากสัญลักษณ์ที่มองเห็นอยู่ได้ครับทำให้เวลาเราเล่นการ์ดแต่ละใบเราก็ต้องมาตีความเอ้ยเอา house rule แล้วกันเป็นอย่างนี้แล้วกัน house rule แล้วกันเป็นอย่างงู้นแล้วกันอะไรเงี้ยนะครับไม่อยากจะยกตัวอย่างแต่มันเยอะมากๆจริงถ้าคุณมีตัวเกมแล้วคุณไปลองพยายามตีความจากสัญลักษณ์เองคุณก็จะรู้เองความจริงเขาก็มีอธิบายการ์ดแบบ example ครับแต่ example มาแค่หกใบอ่ะซึ่งมันยังมีการ์ดอีกหลายใบที่ทำให้เรางงอ่ะครับแต่เขาไม่ได้ example มานะครับผมแต่ก็ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์เราก่อนแล้วกันนะครับ สปอนเซอร์เกมนี้ครับที่ส่งมาให้เนี่ยก็คือ Mean Book นั่นเองนะครับ ร้านค้าออนไลน์ชื่อดังนะครับ Mean Book ก็มีทั้ง Facebook แล้วก็ Shopee นะครับ ลองไปดูนะครับ และที่สำคัญซื้อกับ Mean Book นะ มีคู่มือภาษาไทยแนบให้ด้วยนะครับ หรือถ้าเขาไม่แนบให้มาทักไปถามเขาเลยคอยขอเขาได้นะครับผม ซึ่งในคู่มือภาษาไทยเนี่ย เขาจะมีการ์ด clarification ให้ clarification ให้อ่ามันคือคำอธิบายการ์ดทุกใบนั่นเองทำให้คุณไม่ต้องมาตีความสัญลักษณ์ตรงนี้แล้ว คุณสามารถที่จะอ่านจากตรงนั้น แล้วก็รู้ความสามารถของการ์ดนั้นๆได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาตรงนี้ครับที่ผมเจอแล้วหงุดหงิดเนี่ย ถ้าคุณซื้อไปเนี่ยคุณก็น่าจะตัดปัญหาจากตรงนี้ไปได้เนาะอ่ามาดูเรื่องอื่นกันต่อดีกว่านะครับ อ่า เรื่องของ ความยุ่งยากของ phase อ่าอันนี้จะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้นะครับ คือเกมนี้มันเป็นเกมที่ออกแบบมาให้เพื่อคนเล่นแบบซาเลมเล่นอวารอนเล่นอ่ะเท่าที่ดูนะ แบบเอาตัวรอดขำๆสนุกอ่าแกล้งเพื่อนบ้าง แล้วก็ไม่ได้มีความลึกขนาดนั้นอ่าถ้าเกิดว่าจริงถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้ความสามารถการ์ดทุกใบโดยที่แบบไม่ต้องมาตีความเองอ่ะมันไม่ได้ยากเลยการ์ดมันตรงๆไม่มีขโมยการ์ดบ้างโจมตี Sandman บ้าง ป้องกัน Sandman อย่างงู้นอย่างนี้บ้าง ซึ่งมันมีหลายการ์ดที่แบบแม่งมีผลเหมือนกันแต่ว่าใช้คนละสัญลักษณ์อ่ะอันนี้ก็ก็ก็ดูดีๆนะ <laughs> ดูดีแต่อย่างที่บอกถ้ามีสรุปการ์ดอยู่แล้วก็น่าจะไม่ยากนะครับผม อ่าแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเขาพยายามตัด ตัดธีมอ่ะคือเขาพยายามให้ art เนี่ยมัน cover ธีมก็จริง แต่ว่าเขาตัดสิ่งที่สามารถใส่ได้หลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ผู้เล่นใหม่สามารถเข้าถึงได้อ่าอย่างเช่นพวกอ่า location ต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวกะโหลกหรือผีอะไรพวกนี้ครับเพราะจริงเนี่ยมันมีสิ่งที่ผมลืมบอกก็คือว่ามันจะมีความต่างอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือว่าทำให้เราสามารถเล่นการ์ด action ประเภทนั้นๆได้ยากขึ้นนั่นเอง อันนี้คือต้องใช้เหมือน require soul เพิ่มเป็น สอง เท่า อันนี้ถ้าใช้การ์ดประเภทลูกตาจะ require soul เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านั่นเองนะครับผม ซึ่งแต่ละเนี่ยมันก็จะมีประเภทการ์ด อันนี้เป็นการ์ดรูปมือเห็นไหมอันนี้จะเป็นการ์ดรูปดาบแบบเมื่อกี้ก็คือที่ตรงนี้ก็คือจะใช้ require soul เพิ่มเป็น สอง เท่าคูณสองนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าถ้าอยากทำให้มันอินธีมกว่านี้สามารถที่จะใส่ลูกเล่นเข้าไปในสถานที่พวกนี้ได้กลายเป็นว่าเปิดสถานที่มามันไม่มีอะไรเลย มันก็แค่เป็นภาพ ที่เข้าธีม และก็บอกเราว่าเราจะต้องจ่าย ไม่ใช่จ่ายมันจะ require soul เป็นสองเท่ากับการ์ดประเภทอะไร แค่นั้นเองครับ ความจริงเขาสามารถทำให้มันดูลึกลับดูสนุกซับซ้อนกับการเล่นกับสถานที่พวกนี้ได้นะแต่เขาไม่ทำแต่ก็มันไม่ใช่ข้อเสียแล้วก็ไม่ใช่ข้อดี ผมแค่เสียดายว่าผมเป็นเกมเมอร์ไง แต่ว่าข้อดีคือมันสามารถทำให้หลาย ๆ คนเข้าถึงง่ายนะครับผมทำให้เล่นโดยที่แบบไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องอ่านเยอะเนาะแต่เอาจริงๆแล้วครับความซับซ้อนมันไม่ได้อยู่ที่อ่านเยอะหรือความที่เขาใส่ thematic อะไรมามากมาย แต่ความซับซ้อนมันอยู่ที่ phase ครับอ่าไม่ว่าจะเป็น phase เขาเรียกอะไรอะ phase ตอน เปิดมาใช่ไหมอ่ะเปิดมาเราได้ soul ตามนี้ อันนี้ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เพราะมีบอกตรงๆ พอได้ soul มาเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะทิ้ง soul เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มได้อันนี้จั่วการ์ดไปหนึ่งทิ้ง soul เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มได้ถูกไหม อันนี้ก็มีหลายคนที่ลืมทำนะครับผมทำให้เวลาเล่นแบบสอนไปรอบนึงกับคนเล่นใหม่อ่ะคนเล่นใหม่แทบไม่ได้ทำเลยแล้วก็มาพูดทีว่าลืมนะครับความจริงเนี่ยเกมที่เขาอยากจะสร้างมาเพื่อผู้เล่นใหม่จริงอ่ะมันไม่ควรมีอะไรที่มันยุบยับอ่ะนะครับเสร็จแล้วครับนอกจากนั้นยังมีอีกครับอย่างที่เห็นนะตอนที่ผมสอนเล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกแปลกๆว่าว่าเฮ้ย phase มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกแปลกอ่ะคุณไม่ผิดครับคุณพวกเดียวกับผมเลยนั่นก็คือว่า พอคุณจะเล่นการ์ดคุณสามารถที่จะทิ้งการ์ดเพื่อเพิ่ม soul ได้เอ้าและให้กูทิ้ง soul เพื่อเพิ่มการ์ดไปแต่แรกเพื่ออะไรและสอง phase นี้มันอยู่ติดกันครับหมายความว่าก่อนอันนี้ผมเพิ่งทิ้ง soul ไปสองโทเพื่อจั่วการ์ดสองใบแล้วผมก็ทิ้งการ์ดสองใบนั้นเพื่อเพิ่ม soul มาเลยคือแบบ จะทำให้ยุ่งยากเพื่อเพื่ออะไรวะความจริงเนี่ยเขาสามารถตัดสองระบบนี้ออกไปได้เลยแล้วก็เอามา balance อ่าเรื่องการได้ soul เรื่องการจ่าย soul แทนอ่ามา balance ในจุดนั้นแทนจะได้กำหนดได้เลยว่าอยากให้เกมมันตึงมันง่ายหรือยากขนาดไหนนะครับแต่ก็ไม่รู้เขาใส่มานะก็ก็โอเคแหละเขาอาจจะ playtest แล้วอาจจะเจออะไรที่แบบว่าควรต้องใส่มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้คงไม่ได้เล่น เยอะกว่าดีไซเนอร์ขนาดนั้นอ่ะอันนี้เล่นไปสามเกมเองนะครับดีไซเนอร์เขาอาจจะ test มาเยอะแล้วว่าใส่แล้วมันโอเคแต่ว่าสิ่งที่เขาใส่มาเนี่ยมันกลายเป็น phase ที่น่ารำคาญสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะนอกนั้นคือสนุกเลยนะครับผมชอบชอบธีมธีมดีมากธีมแบบโคตรน่าสนใจ Sleep Tight แล้วก็แบบ ธีมมันดึงดูดอ่ะคือต่อให้เรายังไม่รู้ว่าเกมเล่นยังไงอ่ะพอเล่น art เห็น artwork เห็นธีมแล้วก็รู้ว่าเกมนี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะก็รู้สึกอยากเล่นแล้วครับแค่นี้มันก็ดึงดูดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องธีมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะที่ประสบความสำเร็จใน Kickstarter นะครับอันนี้ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับ artwork ก็ดีนะครับผมอ่ามีอีกอย่างหนึ่งคือผมให้ดูสองใบนี้ คุณรู้ไหมว่าอันไหนเป็นการ์ด action อันไหนเป็นการ์ด Sandman ให้ดูแบบเร็วๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะพอแล้วนะครับบอกเลยว่ามีหลายคนอาจจะถ้า pause และสังเกตดีๆอาจจะเห็นแต่ถ้าไม่ pause ผมให้ดูปุ๊บปั๊บเร็วๆอ่ะคุณดูไม่ออกเลยว่าไหนการ์ด action ไหนการ์ด Sandman นะครับนอกจากจะดูหลังการ์ดเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราทิ้งการ์ดเนี่ยมันประสบปัญหาที่แบบว่ากลายเป็นว่าทิ้งรวมกันเฉยเลยตอนแรกก็แยกกองอยู่ดีสักพักเริ่มมีการทิ้งผิดทิ้งถูกสุดท้ายก็ต้องมาแยกกันดีเล่นสามรอบอ่ะไม่เคยเลยที่จะทิ้งกองถูกอ่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือผู้เล่นคนอื่นนะครับเพราะว่าเขาดีไซน์หน้าการ์ดให้เหมือนกันแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็น error เรื่องการดีไซน์นะที่โอเคเขาอาจจะอยากคุมโทนคุมธีมให้การ์ดทุกใบมันไปในแนวทางเดียวกันได้ผมรู้สึกว่าเขาก็สามารถทำให้การ์ดสองประเภทอ่ะมันดูต่างกันได้แหละแต่ว่ายังอยู่ในธีมเดียวกันแต่เขาไม่ได้ทำนะครับอันนี้ก็ ไม่เป็นเป็นจุดเล็กน้อยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ gameplay เท่าไหร่แค่มันน่ารำคาญตอนจังหวะที่เราจะต้องเก็บแล้วเราต้องมาแยกการ์ดอะไรตรงนี้นะครับผมส่วน gameplay ก็อย่างที่บอกครับน่าดึงดูดมากแล้วพอเล่นปุ๊บคอนเซปต์ดีมากๆอ่าไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ของการที่จู่ๆมีคนหักหลังเราทำให้มันมีการระแวงกันอ่ะคือเราจะต้องเอาตัวรอดแล้วเราก็ต้องมาระแวงคนอื่นอีกนะครับคนที่ได้เล่นเป็นพวก Sandman ก็สนุกนะครับผมสนุกจริงสนุกเลยคือเราต้องค่อยค่อยๆแบบเฮ้ยมีการ์ดตีแต่เราไม่อยากตีเพราะเลือด Sandman มันแทบจะเป็นเลือดของเราเลยเราตี Sandman Sandman ตายเราแพ้นะครับเราก็ต้องพยายามที่จะเอ้ยทำอย่างอื่นมากกว่านะทำเป็นแบบว่าเฮ้ยเราพยายามเก็บ soul เพื่อที่จะตื่นแต่ความจริงไม่ใช่ครับ เราก็ไปดึง soul จากชาวบ้านครับ หรือว่าไปขโมยการ์ดชาวบ้านบอกกูอยากได้การ์ดเอามาทิ้งเอา soul อะไรเงี้ยนะครับก็ก็ก็ดีนะ คือต่อให้เราไม่เป็นพวก Sandman อ่ะมันก็จะมีการ์ดหลาย ๆ ใบที่มันแบบชวนให้เราเห็นแก่ตัวเพื่อให้เรารอดอ่ะผมชอบคอนเซ็ปต์นี้นะ ดูดีนะครับผมแล้วก็เล่นแล้วก็สนุก work ด้วยนะครับ แล้วก็ชอบตอนจังหวะที่เฮ้ยเราเปิดเผยแล้วว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่คนธรรมดาเราเป็นพวก Sandman อะไรเงี้ยจังหวะที่ soul เราจะหมดอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้ Sandman โจมตีเราเนี่ยแต่เพื่อมาตีเราแทนนะ อันนี้ก็โอเค ตรงนี้ก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเกม Hidden Identity น่าจะชอบเกมนี้ คนที่ชอบแนวซาเลมอะไรเงี้ยน่าจะชอบเกมนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัดปัญหาของเรื่อง เรื่องความที่กฎไม่เคลียร์ได้นะตอนจริงเนี่ยคนที่เล่นเกมปาร์ตี้ไม่ค่อยอ่านกฎเองอยู่แล้วครับ ก็ลองดูคลิปผมไปก็ได้แล้วลองไปเล่นดูนะ ถ้าไม่ติดปัญหานี้นะ ผมขอให้เรตติ้งถ้าเกิดว่าไม่ติดปัญหานี้นะครับผม Sleep Tight ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกม recommend ครับ คือเล่นแล้วมันลงตัวเล่นแล้วมันโอเคนะครับผมข้อเสียก็อย่างที่บอกไปนะครับ แต่สุดท้ายก็recommend อยู่ดี เพราะว่าคอนเซปต์เกมเขาทำมาดีทำมาดีจริงๆนะครับอ่าแล้วก็อีกอีกมีอีกข้อเสียหนึ่งคือเกมนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีคนทรยศแบบเล่นไปแล้วไม่มีใครจั่วได้เลย หรือมีคนจั่วได้แล้วเขาดันไม่เอาอะไรเงี้ยแต่ว่าการไม่เอามันจะกลับเข้าไปสับในกองไงมันไม่ได้เอาลงกองทิ้งเพราะนั้นมันก็มีสิทธิ์ที่คนอื่นก็จะจั่วได้ต่อไปนะครับเพราะนั้น มันเกิดขึ้นน้อยมากนะที่จะไม่มีคนทรยศเพราะเกมนี้ถ้าไม่มีคนทรยศเกมจะไม่สนุกเลย เพราะว่า เราได้ soul ฟรีๆมาจากการไป location ถูกไหมไม่หนึ่ง soul ก็สอง soul เล่นการ์ดก็ไม่เสีย soul ถูกไหมครับพอโดนโจมตีก็จะลดแค่หนึ่งหรือสอง soul ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย soul เราจะอยู่แค่นั้นแหละเราจะแทบไม่มีวันตายเลยนะถ้าเกิดไม่โดนคนอื่นมากระทำเราอะนะครับผมแต่แน่นอนครับเกมนี้ก็ใส่ระบบที่ให้ผู้เล่นกระทำกันเองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้กำหนดให้แต่ต้นด้วยนะครับผมก็ก็ดูดีดูดีแล้วก็การ์ดนั้นสุดท้ายออกสุดท้ายเล่นเล่นสามรอบมีคนเป็นพวก Sandman ครบสามรอบเลยนะครับก็ยังไม่เจอเหตุการณ์ที่ไม่มีคนที่ไม่เป็นพวก Sandman นะแต่ถ้ามีเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าอาจจะทำให้เกมไม่สนุกได้นะครับผมอันนี้ก็เตือนไว้แล้วกันนะครับแต่ก็ยังไงก็recommend อยู่ดีนะเขาออกแบบคอนเซปต์อะไรมาได้ดีมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับมีนบุ๊กนะครับถ้าชอบเกมนี้ก็ลองไปหาดูได้นะไปหาซื้อได้นะครับที่ Facebook Mean Book หรือว่า Shopee ของ Mean Book นั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรืออยากสนับสนุนผมโดยตรงก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับก็มีทั้งลิงก์ของการสมัคร YouTube เป็น member รายเดือนนะครับหรือกดที่ปุ่มสมัครใน YouTube ก็ได้ใน iOS จะไม่มีนะ ต้องไปกดใน Android หรือไม่ก็ต้องในคอมนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ iOS แล้วคุณไม่สะดวกใช้คอมคุณก็สามารถที่จะกดที่ลิงก์ Patreon ได้เพื่อสนับสนุนผมเป็นรายเดือนเช่นเดียวกันเลยนะครับผมเพื่อให้ผมมีเงินเดือนต่อไป และทุกคนที่สนับสนุนผมทั้ง member ทั้งสปอนเซอร์เนี่ยก็ทำให้เกิดช่องนี้ขึ้นมาทำให้ผมยังทำคลิปแบบนี้ต่อทุกๆวันนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับผมหรือถ้าคุณยังไม่พร้อมก็สามารถกด Subscribe ไว้ได้นะครับยอด Subscribe เนี่ย มีผลกับผมมากๆเลยนะครับหรือถ้าคนกดไปแล้วนะครับก็ไปชวนน้องๆเพื่อนๆที่บ้านอะไรเนี่ยมากดๆกันก็ได้เนาะนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่มากดกันก็ได้นะครับคือยอด sub มันมีผลกับผมมากจริงๆนะเพราะว่ายิ่งยอด sub เยอะเนาะสปอนเซอร์ก็อยากจะเข้ามาเยอะนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม